สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะต่ายจะพาทุกคนมาดูถั่วฝักยาวนะคะ ต้องบอกว่าดกมากๆเลยค่ะทุกคนดูสิคะเขาออกมาเป็นพวงอย่างนี้เลย นี่คือแบบยอดข้างบนเขานะคะ เนี่ยแล้วถั่วฝักยาวดูผลผลิตที่เราได้ค่ะทุกคน ผลผลิตที่ได้นั้นไม่ธรรมดาค่ะ ดกจริงๆค่ะ จากที่ต่ายถ่ายคลิปให้ดูนะคะ การเก็บถั่วฝักยาวเนี่ยต่ายเก็บมาหลายรอบแล้วนะคะ ก็มีแฟนๆนะคะที่ได้รับชมเนี่ยเขาส่งคำถามมาค่ะว่า ใช้อะไรบำรุงต้นถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวถึงได้ออกผลผลิตดกขนาดนี้นะคะ อันนี้พวกนี้ยังเล็กอยู่นะ ยังเก็บไม่ได้นะคะ แต่จะให้ดูว่าฝักเขาออกมาเนี่ยเพียบค่ะทุกคนนี่นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ข้างบนอีก นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวต่ายจะแพลนกล้องไปให้ดูด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เพียบเลยนะคะ และยังไม่พอเท่านี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าตรงนี้เป็นยังไงดกๆเลยนะคะ อ้าวนี่ค่ะ ดกมากๆ มาเป็นแถวมาเป็นแบบโอ้โห ทุกคนคะต่ายจะบอกว่ามันดกจริงๆค่ะ ดกมากๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนี่อ่ะถ้าอย่างนี้จะเห็นได้ชัดกว่านะคะ ทุกคนดกมากๆเลยนะคะ ใช้อะไรรดบำรุงต้นถั่วฝักยาววันนี้เรามีคำตอบให้แล้วค่ะ นี่ทำยังไงถึงผลผลิตออกมาดกแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามารู้สูตรเด็ดที่ต่ายใช้รดต้นถั่วฝักยาวกันเลยนะคะ ทุกคนตัวที่ใช้ประจำเลย ตัวนี้เลยค่ะทุกคน2ตัวแรกนะคะก็คือฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดนะคะ2ตัวนี้เนี่ยจะใช้อยู่เป็นประจำเลยนะคะ เดี๋ยวให้พ่อกรถือให้นะ อ่ะไปไม่มีมือนะคะ อีกมือหนึ่งถือกล้องเนาะ เนี่ยค่ะ2ตัวนี้นะคะจะใช้ควบคู่กันเลยค่ะฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดค่ะ ตัวนี้คือฮอร์โมนนมสดนะคะ ตัวนี้คือฮอร์โมนไข่นะคะ หลังจากที่เราทำไว้แล้วเนี่ยก็คือเก็บไว้ในที่ร่มอย่าโดนแสงแดดจัดนะคะ เอามาใช้ได้ตัวนี้จะใช้ราดรดต้นพืชต้นผักที่ให้ผลผลิตที่ให้ พวกเป็นผลเป็นลูกอะค่ะ อย่างเช่นมะเขือเทศมะเขือเปราะถั่วฝักยาวอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือต้นมะนาวมะกรูดก็ได้ค่ะ ทุกคนบวบด้วยนะ ตัวนี้แต่จะใช้เป็นประจำเลยค่ะ อีกตัวหนึ่งที่จะเสริมขึ้นมาก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะทุกคน ตัวนี้จะให้ความสดชื่นกับต้นพืชนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงรากด้วย เพราะว่าเครื่องดื่มชูกำลังเขามีวิตามิน B ค่ะ แล้วก็ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือนี่เลยนะคะ ในกะละมังเหลืองนี้นะเป็นน้ำหมักขี้วัวค่ะที่ได้ทำเก็บไว้นะคะ ตัวนี้ใช้ราดรดพร้อมกันกับฮอร์โมนไข่แล้วก็ฮอร์โมนนมสดได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะคือสูตรที่ต่ายใช้รดต้นถั่วฝักยาวเป็นประจำแล้วก็ได้ผลผลิตออกมาดกมากๆเลยนะคะ ทุกคนอย่างที่ถ่ายให้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะ เอาละเดี๋ยวให้พ่อกรเทลงในบัวรดน้ำเลยนะคะ อ่ะพ่อกรเท ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดลงไปได้เลยค่ะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ จริงๆเมื่อกี้เขาก็เขย่าแล้วแหละเทไปเลย2ฝาค่ะทุกคน ประมาณ2ฝากะอีกค่ะเนี่ยฝาเนี่ยเทในฝาก็ได้ โอเคค่ะ
ได้ละ
เทฮอร์โมนไข่2ฝานะคะเทใส่ฝาก่อนก็ได้พอก่อน
กะเลย
กะเลยเหรอ กะเอาเลยนะคะอีกนิดนึงโอเค แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง1ฝาค่ะ อีกนิดนึง แล้วก็ ตัวน้ำหมักขี้วัวค่ะ น้ำหมักขี้วัวนะคะก็กะว่าประมาณ เนี่ยค่ะประมาณครึ่งแก้วหรือ1แก้วก็ได้นะคะใส่ลงไปเลย ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะป๊าป๊าน้ำหมักขี้วัวอีกนิดนึง โอเค นี่ละค่ะทุกคนคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ราดรดได้เลยค่ะ นี่ละค่ะเดี๋ยวพ่อกรเอาไปราดรดต้นถั่วฝักยาวนะคะ ต้นถั่วฝักยาวที่เรา ถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะออกลูกดกมากนะคะ รดได้เลยค่ะพ่อกร อันนี้คือด้านนอกนะคะผลผลิตเขาจะอยู่มุมนู่นนะคะทุกคน พ่อกรรดไปเลย
ต้องแบ่งไปทางนู้นด้วยไหม
ใช่ใช่รดให้ทั่วเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่พอทั้งแปลงก็เดี๋ยวมา ใส่พวกฮอร์โมนต่างๆใหม่ เนี่ยดกจริงๆแล้วลูกเล็กๆเขาก็แบบ ออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน เนี่ยอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะข้างบนอีกนะทุกคนนั่นนะคะ แล้วเนี่ยตรงนี้คือแบบ ตรงนี้คือเยอะมากๆค่ะทุกคน เนี่ยนะคะ ดกมากๆเลยนะคะก็จะใช้สูตรนี้แหละ รดให้ทั่วเลยนะคะพอก่อนรดแล้วนะ เนี่ยค่ะจะให้ดูเลยนะคะว่า เราใช้สูตรนี้ในการรดนะคะผลผลิตที่เราได้เนี่ยก็จะดกๆอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะคะถ่ายให้ดูแล้วเนาะ นี่นะคะใช้รดบ่อยแค่ไหนนะคะหลายๆคนอาจจะมีคำถามนะ ใช้รดบ่อยแค่ไหนใช้รดทุกสัปดาห์เลยค่ะทุกคนสัปดาห์ละ1ครั้งเลยนะคะ ในช่วงที่เขา ออกดอกออกผลเนี่ยต้องรดเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามารดในช่วงนี้นะต่ายใช้สูตรนี้ตั้งแต่ตอนที่ต้นถั่วฝักยาวเขาเริ่มติดดอกเลยนะคะเริ่มติดดอกมาสมมติว่าเราปลูกไว้10ต้นน่ะแล้วเขาเริ่มติดดอก2ต้นเนี่ยต่ายเริ่มรดบำรุงแล้วนะ นะคะ เริ่มติดดอกมาเราก็เริ่มรดเลยนะคะ แล้วไม่ใช่แค่ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วพลูนะคะที่ปลูกก็ได้อานิสงส์ไปด้วยนะ จริงๆตรงนี้ต่ายไม่ได้ปลูกถั่วพลูนะคะ แต่มันเป็นต้นเก่าที่เคยอยู่มานานแล้ว เขายังไม่ตายค่ะ ทุกคนยังอยู่นะคะ ก็เลยได้อานิสงส์ไปด้วยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆที่ปลูกพืชผักกินเองก็ลองทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้นะไม่ยากเลยฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดนะคะ มีติดสวนไว้ค่ะ ผลผลิตจะได้ดกๆแบบนี้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ